ก็วันนี้ก็ พอดีเมื่อวานไปที่งาน Exotic นะครับ เขาก็บอกว่า เต่าต้องต้องกินอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็กินหญ้านะครับ เพราะว่าผักเนี่ยมียูริกสูงเดี๋ยวเขาจะเป็นนิ่วนะครับ งั้นก็เลยต้องเอาอาหารเม็ดมานะครับ ผสมกับ ผักนะครับ ให้เขาก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยลดผักลงให้เหลืออาหารเม็ดกับหญ้านะครับ อันนี้ก็คือคุณทรัพย์นะครับ คุณทรัพย์ก็กำลังกินผักอย่างอร่อยอร่อยนะครับ เนาะ ส่วนคุณโชคอยู่ข้างบนนะครับ กระเต่าของเรา มาดูกระเต่านะครับ กระเต่าก็ต้องกินแครอทเนาะ ก็จะเป็นแครอทนะครับ บวกกับ อาหารเม็ดแล้วก็ผักอีกนิดหน่อยนะครับ คุณกระเต่าของเรา อันนี้ก็คือคุณโชคนะครับ นี่คุณทรัพย์นะครับ คุณทรัพย์ก็ค่อยๆเลือกไปผัก นะครับ คุณโชคเริ่มไปสนใจอาหารเม็ดนะครับ เขากินอาหารเม็ดเป็นนะครับ แต่ว่า จะเห็นว่าแต่ตอนเด็กๆนี่เขาชอบกินอาหารเม็ดก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ พอเขาให้ให้กินผักไปก็ ค่อนข้าง จะกินผักนะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาให้กินอาหารเม็ดอีกนะครับ เริ่มไม่กิน เริ่มมองยืนงงมาดมผัก ดูกันต่อไป อันนี้ก็ยืนงงมาดมผักเหมือนกัน คือบางทีไปหักดิบ ให้เขากิน กินหญ้าเลยเนี่ย บางทีเขาไม่กินนะครับงั้นก็ต้องใช้ผสมไปก่อน นะครับ ผสมกับอาหารเม็ดให้เขาฝึกกินอาหารเม็ด จากนั้นก็ ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ผสมไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่นั่นไม่งั้นเดี๋ยว กลายเป็นเขาไม่กินอะไรเลยนะครับ เขากินไม่ได้นะครับ เอาชอบย่ำอาหารเอาย่ำเข้าไปย่ำไป ย่ำเข้าไป นะครับ ตรงนี้จะเละเทะหน่อยเพราะว่าอาหารเม็ดผสมน้ำนะครับ อืมอืม อืม ย่ำไปเอา เอา ให้เหมาะเอา เมื่อกี้กินแครอทไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนกับ หยุด ส่วนคนนี้ก็หาผักไปเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าเขาจะเลือกผักที่เขาชอบต้องการกินให้ บางอย่างที่เขาไม่อันเนี้ยอย่างเงี้ยบางทีก็เลือก นะครับเดินไปเลือก ไม่กินอาหารเม็ดนะครับ เต่าซูคาต้าเป็นเต่าช่างสำรวจเนาะ เขาจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ เป็นเต่าขี้สงสัยนะครับ เนี่ยเนี่ยพอเขาเจอสิ่งที่เขาสนใจเขาก็จะมองเขาจะก้มลงไปกิน ย่ำไปเรื่อย ครับผลของการลด ลดอาหารนะครับก็คือลดผักเหลืออย่างเดียวแล้วก็ พยายามให้คู่กับอาหารเม็ดนะครับดูสิครับเดินย่ำไม่ยอมกิน ย่ำเลยนะครับ มาเมื่อวานนี้ยังผักมีสองสามชนิดนะครับไม่อันนี้เหลือผักบุ้งอย่างเดียวไม่กินเลยนะครับ ดูเขา ปล่อยคงต้องปล่อยนะครับอ้าวเอากินละ นะครับกินละ ส่วนอันนี้ คนนี้ เหลือแต่ของชอบนะครับแครอทผักบุ้งนิดนึงไม่กินนะครับเดิน ปกติเห็นแครอทไม่ได้นะเห็นแครอทเป็นกินนะครับ อันนี้เดินละไม่กินนะครับไม่สนเลย เบื่ออาหารขึ้นมาซะอย่างนั้น เอาเดินไปทางนู้นละเอา ไปรวมกลุ่มกันเอาเอาเอา เอา อ๋อไปกินของเพื่อนเนาะ กินกับเพื่อนเนาะ ไปกินกับเพื่อนก็ คือพยายามแยกให้เขากินแยกกันนะครับ แต่ไอ้นี่ก็เดินก็ไปรวมกับเพื่อนซะอย่างนั้น เกิดรักเพื่อนขึ้นมาเอ้า อย่างนั้นก็ ไปรวมกันเลย จับรวมซะเลย ไป รวมกันเลยเผื่อจะสามัคคีกันนะ ไม่ต้องแยกแล้ว ชะเง้อชะแง้นะครับ คุณศักดิ์ ชะเง้อชะแง้ อะ อะ เพื่อจะกินเห็นเพื่อนกินอ่ะ ยังไม่หิวนะครับปล่อยเขา ย่ำเล่นซะอย่างนั้น ปล่อยเขานะครับ ไม่สนนะปล่อยไปเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามลดผักลงเรื่อยๆนะครับให้เหลือแต่อาหารเม็ดลองดูนะครับโอเคครับครับตอนนี้ รู้สึกว่ากับโชค จะได้ผลแล้วนะครับคือ เขาเบื่อแครอทแล้วนะครับก็ไม่กินแครอทแล้วนะ ตอนนี้หันมากินอาหารเม็ดแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้เดินย่ำบนผักเลยไม่ยอมกินนะครับ นี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาเริ่ม มากินอาหารเม็ดแล้วนะครับถือว่าประสบความสำเร็จกับโชคแล้วนะครับ แต่ตอนนี้กับซับเนี่ยซับยัง ยังกิน เป็นผักบุ้งนะครับ ไหนอยู่ไหนอ้าวมันกินแครอทเฉยเลย นะครับทราบเริ่ม เริ่มกลายเป็นกระเต่าเฉยเลย นะครับ นะครับ เริ่ม ยังยังคงกินผักอยู่นะครับ ส่วนที่เริ่มมากินอาหารเม็ดแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ น่ายินดีนะครับเพราะว่า ทางคนขายก็บอกว่าให้ ลดผักแล้วก็ให้กินอาหารเม็ดนะครับเนี่ยคาบเต็มปากเลย นั่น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  ฟัดกับอาหารเม็ดละโอเค โอ้ยฉีกฉีกฉีก ฉีก ฉีกเฉย เขาคงชอบกลิ่นมันเนาะ จุดเลยไม่น่าไปยุ่งเลย ดูคุณกระเต่าของเราดีกว่า <laughs> กระเต่า ดันดันกินแครอทเฉยเลยเมื่อกี้นั่นนั่น อ๋อไม่ครับกินผักบุ้งอยู่โอเค อ้าวแต่เนี่ยกินแครอทเฉยเลย นะครับในขณะที่คนนี้คุณโชคที่จอมกินแครอทเบื่อไปซะแล้ว เบื่อไปซะแล้วไม่กินแล้วไปละไปละไปละ เริ่มเปิดจากอาหารเม็ดแล้วเริ่มไปละ ไปละ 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 นั่นไงไปเอาผักแล้ว เอ้าไปกัดขาเพื่อนทำไม นี่ ยังยังน่าจะไม่ค่อยหิวมากนะ กินอาหารเม็ดไปเล่นไปแล้ว ช่วย ช่วย เข้าไปคุยกันซะละ เอามองหน้ากันเอาเอา มองหน้ากันอ้าว สุดแล้วสุดเขตเสลดเป็ด อาหารเม็ดกินไหม ดมดมดมไม่กิน คนนี้ไม่ค่อยกินอาหารเม็ดนะครับ เอาซุก ซุกเฉย นี่ผักใบยาวแค่ไหนก็สู้นะครับ กินเฉยไม่สนใจยาวยังไงก็กิน นั่นเดินย่ำบนอาหารเฉยเลย อีหนูนี่ ดมแล้วก็ไม่เอา ส่วนคนนี้ไม่ต้องพูดถึง โอเคครับ นี่เป็นวันแรกนะครับที่ให้เขาลอง ตัดผักออกหมดเลยนะครับดูดิย่ำจนเละหมดแล้ว ไม่กินผักเลยนะครับไม่เอาผักให้เลยนะครับ คือให้แต่อาหารเม็ดนะดูดิครับทั้งคู่เลยไม่ยอมกินนะย่ำจนเละหมดเลย เละเทะกระจุยกระจายดูดิ ไม่กิน โอ้ยคงต้องใจแข็งลองให้ ไม่กินนะครับดูนะแล้วก็จะไปไปตะกุยกล่องนะครับพอเขาไม่กินนะ ก็จะไปตะกุยกล่องนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ หิวไหมนี่ผมว่าหิวนะแต่ไม่ไม่กินนะ อ่าดูคนที่เคยกินนะครับคนนี้เขาเขาเคยกินอาหารเม็ดนะ แต่คนนู้นนะไม่กินเลยนะครับ นะ แต่เนี่ยกินบ้าง เนี่ยเดินมาเดินวนมา มาดมดมมากิน ไม่กิน คือพยายามเหมือนจะกินแต่ก็ไม่ยอมกินนะครับเพราะว่า คุณทรัพย์ที่กินแต่ผักมาตลอดนะ คงต้องใจแข็งกันนะครับ เนี่ยดูดิ ย่ำจนเละไปหมดแล้วเนี่ยกองจากกองตรงกลางนะครับตอนนี้ติดขาเข้าไปเละหมดเลย ดูคุณโชคที่เคยกินอาหารเม็ดนะ โอ้โหเละเทะมาก เนี่ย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 ดูดิครับตะกุยตะกายเนี่ยหิวนะแต่ไม่กิน ดูทำดูทำ โอ้ย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วลูกเอ้ย เนี่ยส่วนคนนี้อยู่บนกองอาหารเนี่ยไม่กินทั้งที่ปกติเขาจะกินนะครับ ก็ไม่กินอีก ดูดิดูดิเอาไปเลยนั่นส่วนไอ้คนนั้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตะกุยตะกายทรมานจะตายแล้วนั่นน่ะ เอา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  นี่คือการที่เขา ไม่เนี่ยครับ ดูดิไม่สนใจเลย เนี่ย ง่ายครับต้องใจแข็งใช่ไหม เนาะไม่งั้นก็เป็นนิ่วอีก โอ้โห ดูสิครับ ดูสิครับ เนี่ย เนี่ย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 เดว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 เลย เนี่ย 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 เนี่ยนี่คือการที่เขาแบบ เขา ไม่เอาอะนะครับ ดูดิ โอ้ เนี่ย เนี่ย ดูดิ ไม่กินท่าเดียวเลยอ่ะ โอ้ยจะให้ทำยังไงครับ เคยเห็นอยู่นะครับว่า มีคนลงถามมาว่า ฝึกให้กินผัก ให้กินหญ้านะครับ นะไม่กินข้าวมา สามสี่วัน ไม่กินเลยคือไม่กินผักไม่กินอะไรไม่กินเลยไม่กินอาหารเนี่ย สามสี่วันนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเริ่มเกิดแล้วเนี่ย เนี่ย ดิ้นเดียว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 อย่างเงี้ยรู้เลยครับว่าแบบไม่เอาอ่ะ เนี่ย ดูเอาครับ ดูเอาครับ เนี่ย ก็คงต้องให้เนี่ยไม่กินนะ ไม่กินอีกอีกตัวก็ไม่กินไปด้วย ทั้งที่ปกติแล้ว คุณโชคเนี่ยเขาเขาจะกินอาหารเม็ดนะครับ ไม่เลย ดู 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 ดูเขา เนี่ยครับผล มาได้ไงอะครับ นี่นี่นี่เขาคงหิวนะเขาเริ่มแล้ว แต่เนี่ยไม่เอาเลยคุณทรัพย์เนี่ย เนี่ยโชคเขายังเขาเนี่ยเขายังเก็บเก็บกินบ้าง ดูกันต่อไปครับว่า จะยังไง แต่ถ้าทางคุณทรัพย์หิวโซแน่ นะครับ โชคเขาเริ่มเริ่มแล้ว คือคนนี้เขากิน เขากินอาหารเม็ด เป็น แต่ไอเนี่ยไม่เอาเลยนะครับ ทรัพย์เนี่ย ขอความเห็นหน่อยครับว่าจะสลับได้ไหมคือแบบ สลับผักบ้างแล้วก็อาหารเม็ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะส่วนผักก็จะใช้วิธีสลับไปหลายๆชนิดหลายๆชนิดนะครับไม่ได้ไม่ได้ ย่ำอยู่กับผักชนิดเดียวนะครับ แต่ดูสิดูดูตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่ไม่เอาเลยอ่ะ ยังไงก็ไม่เอายอมไม่กินเลยเนี่ยแล้วก็เริ่มกระวนกระวายนะครับไปตะกายกันไปอะไรต่ออะไร อืม อ่ะอ่ะ หิวหิวจัด หิวจัดก็ต้องกินใช่ไหม ใจแข็ง ใจแข็งดู เนี่ยอาหารติดขาติดปากติดตัวเต็มไปหมดเนี่ย ไปตะกายตะกายละตะกายไปตะกาย เนี่ยครับอาการคือที่เขาไม่เอา เลี้ยงแล้ว ดูดิดูเขา คือรู้ว่าเขาหิวว่ามันหิวอยู่แล้วเพราะว่าถึงเวลากินเขาแล้วแต่ว่าอาหารมันไม่ใช่ไง โอ้ my god เนี่ยพอเปลี่ยนมานี่เหมือนหักดิบเลยนะครับนะ ดูดิ ดูดิ ไม่เอาเลย โอ้โหกระเดวกระเดว ขนาดคุณโชคยังเป็นเลยอ่ะ ต้องทำใจใช่ไหมต้องหักดิบกับเขาใช่ไหม ใจลำบากครับ ไงก็ลอง คอมเมนต์มานะครับว่า จะให้เอายังไง เนาะโอเคครับ ดูแล้วก็ ตอนนี้ก็ถูยังไงชอบชอบกล สงสารเขา ไม่กินเลย ลองดูครับ ลองดูเผื่อเผื่อเขาหิวแต่แต่เขาอาจจะกิน แต่เละย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมาจนเละไปหมดแล้วเนี่ย นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเอายังไง ต่อไป กับน้องทรัพย์กับน้องโชค แต่วันนี้ก็คงจะลองให้เขา แบบนี้แหละ เนี่ยบ่นละ บ่นละ เนี่ยครับตะกายแบบนี้คือคือเขาไม่นั่นนะครับปกติในเวลาเขากินเนี่ย เขาก็จะกินผักกิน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 เสร็จปุ๊บเขาก็จะไปนอนนะครับ ก็จะอยู่เนี่ยเนี่ยดูวันนี้อาการคนละเรื่องกันเลย โอเคครับ ไงก็เจอกัน episode หน้าครับวันนี้ อย่าลืม ฝากตามน้องทั้งสองนะครับขอบคุณครับ